เผยข้อมูล Samsung Galaxy A05 บน Wi-Fi Alliance มาพร้อม Android 13 และเครือข่าย Dual-band ช่วงปลายปี 2022 ที่ผ่านมา ทาง Samsung ได้เปิดตัว Galaxy A04 ไปแล้วนะครับ ล่าสุด Galaxy A05 ที่จะเป็นรุ่นถัดไป ก็ได้ปรากฏบน Wi-Fi Alliance แล้วครับ ซึ่งอาจจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ โดย Galaxy A05 โมเดล SM-A055F-DS ได้ปรากฏบน Wi-Fi Alliance ที่มีการยืนยันสเปคบางส่วนว่าจะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 13 และรองรับการเชื่อมต่อแบบ 2.4 GHz และ 5 GHz ส่วนสเปคอื่นๆยังไม่เผยออกมานะครับ ซึ่งถ้ากลับไปดูใน Galaxy A04 ก็จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ Infinity V ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด HD+ มีกล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ให้กล้องหลังคู่ที่มีเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และเลนส์ depth 2 ล้านพิกเซลครับ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio P35 ให้แรมมาที่4 กิก ส่วนรอมมีให้เลือก 64 กิกกับ 128 กิก รันบนระบบปฏิบัติการ Android 12 ครอบทับด้วย One UI Core 4.1 ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์อีกด้วยครับ